รีโนเวทบ้านงบหลักพัน อี พี สุดท้ายค่ะทุกตอนแรกกะว่าตรงนี้จะปล่อยเป็นไม้เปลือยแบบเดิมเลยนะคะไปคิดมาติดสติกเกอร์ดีกว่าเปลี่ยนมุมมองติดออกมาแล้วก็สวยเก๋ไปอีกแบบนะคะทุกคนและมุมนี้ก็เป็นมุมที่โบถ่ายคลิปบ่อยมากที่สุดเลยค่ะจากจะเป็นที่ถ่ายคลิปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่รีดผ้าของโบด้วยนะคะใช้งานทุกมุมของบ้านได้อย่างคุ้มค่าจริงๆเม้นหนึ่งถามว่าสติกเกอร์ตัวนี้ลอกออกแล้วมีคราบกาวไหมตัวนี้โบติดหลายรอบแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีคราบกาวเลยค่ะติดไปแล้วเบื่อลายเดิมก็สามารถเอาลายใหม่มาติดได้เลยลอกออกทิ้งก็ไม่เหลือคราบกาวคราบหนืดค่ะมุมนี้โบกะว่าจะติดเป็นไม้ละแนงโอ๊กเหลืองทั้งหมดเลยนะคะ ไปคิดมาติดแบบเดิมดีกว่าค่ะทุกคนกลัวว่าติดไปแล้วบ้านจะเหลืองแล้วก็โล่งจนเกินไปสั่งสติกเกอร์มาอย่างละห้าม้วนค่ะทุกคนใช้ไปน่าจะประมาณไม่ถึงสามม้วน ส่วนสติกเกอร์ที่เหลือก็เอาไว้รีโนเวทห้องครัวค่ะ ในห้องนอนก็อยากติดเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ขอคิดลายดูก่อนว่าจะติดแบบไหนดีรีโนเวทบ้านนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องทาสีเลยค่ะ วันนี้เขามีสติกเกอร์ให้เลือกลายเยอะมากแต่แล้วเบื่อลายเดิมก็สามารถสั่งลายใหม่มาติดได้เลย รุ่นนี้สามารถติดได้ทุกพื้นผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ปูนกระเบื้องสามารถติดได้หมดเลยค่ะ ส่วนพิกัดสติกเกอร์ที่โบใช้เดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะทุกร้านนี้ตรงปกส่งเร็วสวยทุกลายเลยค่ะ สามารถกดเลือกลายเลือกสีได้ที่ตะกร้าที่โบปักไว้เลย